ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เฮ้ยโอ้โหมีแค่คนเข้ามาแค่คนเดียวเองเหรอมาจัดเลยป่ะผมว่านะโอเคนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น โหมดใหม่นะครับนะโหมดเน้นดวงนะครับมาเล่นเลยแล้วกันนะมันหนึ่งหนึ่งเลยสัตว์มาดิเจอกูนะผมแชร์ห้องไฟนะครับโอ้โห Butterfly ไม่เอาวะ เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยทุกคนดูดิเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อต้านทานนะครับนะประมาณนี้นะฮะ stop ดูก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเลือกตัวแป๊บหนึ่งอ๋อจะแบบถ้าเป็น assassin จะลด damage ทุกคน เปลี่ยนฮีโร่เอาเปลี่ยนไม่ได้เหรอเอา โอ้โห ทำไมผมเปลี่ยนฮีโร่ไม่ได้อ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ งงเลย โอ้โหแล้วมันได้เทล ได้อยู่ได้อยู่ผมบัตไง โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มาละ เฮ้ยทำไมผมเปลี่ยนตัวไม่ได้วะผมงงเลย โอเคเราไปดูดีกว่านะฮะบัตดวงผมมันจะมีหรือเปล่ามันได้โดดแบบ3 ครั้งเลยป่ะถ้าแบบดวงดีอะเชี่ยผมว่าโกงนะ ขอเลยละกันวัดดวงเฮ้ย3 ครั้งเฮ้ยแต่มันยิงขี้ เฮ้ยไม่ได้ไหววะ เฮ้ยเชี่ยมันแรงจัง
Đừng do dự.
สวย3 ครั้ง2 ครั้ง อ๋อกู ตีคลิปแต่ละตัว กว่าจะได้ ไม่น่าไหวมันหรอกผมว่านะ ต้นเกมอ่ะ ดูดิ
Quá trình không quan trọng, ta chỉ quan tâm kết quả.
มันโอ้โหมันยิงปกติมันมีเบิ้ลด้วยหรอ โอ้โหดูมันเบิ้ลดิเฮียดวงดีจัด เฮ้ยเฮียขอฟาร์มก่อนดูดิมันยิงปกติมันก็เบิ้ลด้วยหรอเฮียโคตรขี้โกงอ่ะเฮีย ผมรอกู4แป๊บ
Đừng do dự. Đừng do dự.
โอเคผม4แล้วทุกคน อุ้ยเรามี stack เบิ้ลของเราเองนี่ว่ามาดิ โอ้ยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโอ้โหไม่เบิ้ลวะ
Đừng do dự.
เรียบร้อยเฮียเจอกูเบิ้ล3รอบไงคิดว่าเก่ามากไหมวะ ฟาร์มก่อนทุกคนฟาร์มก่อนคือ ผมลืมเอาอันนี้มาว่ะเขาเรียกอะไรนะ skill อะ
Do dự.
เออ
Our middle lane tower is
เฮ้ยป้อมแตกอันนี้
Your tower has been destroyed.
ดงขอดงกูมาหน่อยเออสวย โอ้ดีอะดวงมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เฮ้ยเฮียแม่งบัตเตอร์ไฟแม่งโกงนะเนี่ยทุกคนเพราะมันเก็บ stack เบิ้ลเองก็ได้นะครับผมเนี่ยเออ คือ skill เบิ้ล do you like in มันบอกว่า no I'm from เอ้ย from
Còn sống là điều quan trọng nhất.
I'm from Thailand ไอ้น้องกูไปละมา เอ้ยไม่เบิ้ลวะเฮียมันเอาฟิกมา โอ้ยเฮียมันขี้แรงจัดเลยทุกคน นี่เลยดาบแดงเลย I'm from เวียดนามกูรู้แล้วกูเซิร์ฟเบต้าเวียดนามมึงจะให้เป็นใครอ่ะ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
แล้วกูเก็บ stack มาเบิ้ลให้มึงโดยเฉพาะ ขอทีนึงเรียบร้อยเฮียบัตรโคตรโกงนะทุกคนเฮ้ยมันเก็บ stack ได้เองแล้วมันก็แบบเบิ้ลอีกไอ้เฮียแม่งครับแบบดวงดีดีจริงๆนะแม่งจะเบิ้ล6 ครั้งอ่ะไอ้เฮียผมบอกว่าเลย แบบว่า แค่เลยของเรา1 ครั้งแล้วก็ของ passive เบิ้ลอีก3 ครั้งเป็น4ป่ะแล้วถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น5แล้วถ้าเราเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ยก็เป็น8นี่หว่าเฮียไม่ใช่4เฮียผมบอกเลยถ้าเราดวงดี2 รอบติดนะ เฮีย ไม่นับกับ skill อื่นด้วยนะผมบอกเลย อยากละน้องกูเกิดละ หาบ้านดีไหม
Ý kiến,
หาบ้านดีไหม
sẽ không sắc bén.
โอ้ยเฮียมันยิงผมตอดก่อนแย่ละ ไม่ได้เลย เฮ้ยมี buff มีระยะเวลาบอกอย่างนี้แล้วทุกคนดูดิ3 2 1แล้วก็หมดปะเออว่ามีระยะเวลาบอกแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะว่าโหมดนี้หรือว่า มันจะบอกทุกโหมดเลยนะอันนี้เฮ้ยถือว่าดีนะอย่างงี้ โอ้ยเฮียแรงจังเฮ้ย โอ้ยแย่แล้วทุกคนมันเริ่มเกิดแล้วเนี่ย เฮียลำบากละ มันขี้แรงจังวะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เฮียนี่มันขายป้อมอย่างเดียวเลย เรียบร้อย ไม่เคยได้เบิ้ลสองรอบเลยทุกคน What your rank ไหนที่ไหน ในไทยเหรอ หรือมันเนียนวะเฮียแบบ หาเรื่องคุย แล้วกูโดดแล้วไง โอ้ยแย่ละ ทุกคนคิดว่าผมสวนได้ไหมไม่เอาดีกว่า
Our base tower is under attack.
โอ้ดวงไม่มีเลยอันติกู อันติสองรอบแม่งไม่ออกสักอัน เฮ้ยแต่คลิปสองทางเราชนะนะดูดิ
Your team has destroyed a tower. Dragon and Slayer have evolved.
โอเคครับผมมีเคียวละ
Cannoneers have spawned.
มีเคียวน่าสบายขึ้นดับกดด้วย ดักมานะเรามาเคลียร์คิวแล้วผมจะโดดใส่เลย เอ้าเฮียไปล่างเฉยหาย สวัสดีอุ้ยอันตีสามรอบเป็นไงเชี่ยดวงดีรอบนี้ พี่โคตรโกงอะบัสเอาจริงว่าถ้าดวงดีจริงๆนะ เทลแม่งตัวแพ้ทางเลย
Your team has destroyed a tower. Quá trình không quan trọng, ta chỉ quan tâm kết quả.
แล้วกูโดดเข้าไปไง เอ้ยดวงไม่ดีเลยเฮียอะไรวะนี่เอาได้อยู่เฮียไอ้แม่งใช้ 3-4 skill แม่งดวงไม่มาเลย ไอ้เชียนี่หัวล็อกกู ชิ้นต่อไปออกเลยดีทุกคน ขี้ไป เน้นตีปกติถ้าดวงไม่ดีก็ตีปกติไอ้เหี้ย หรือก็เกิดดีวะ เฮ้ยไปไหน
Quá trình không
โอ้โหเหี้ยเกือบ อ่ะจบเลยทุกคน ไอรอส <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะบัตเตอร์ไฟนะครับผมได้เหี้ยโคตรโกงเลยจริงๆไม่อยากจะเล่นตัวนี้นะแต่ว่าเปลี่ยนตัวไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จบเลยกู